ทันครับลูกนี้จะตีตัดแต้มด้วยตีเพื่อรับสองรับหนึ่งผมดูนะครับ โอ้ตีจอดด้วยได้เปรียบเยอะเลย ตีจะรับสองทันทีจะดูนะครับ ดูลูกตีพิสายันครับ ลูกนี้ตีถูกได้เปรียบทันทีลูกเหนือกว่าหนึ่งลูกถ้าตีถูก เหนือกว่า รัศมีจอด ลอยลูกมาเต็มเหนียวปัง ไม่ตก ผมเตรียมตีครับลูกนี้ โอ้ตีหลุยเสียเปรียบแล้วครับลูกนี้ต้องทัน ลุงทันเตรียมตี ปัง ถูกเหมือนเดิมครับอีพอ ลุงทันปังเข้าให้ โตป้อง โอ้โหนึกว่าจะไม่ถูกนี่นะครับลูกตีซ้ายมหาการลอยลูกมาปัง ผิดครับ ดูตีอีกลูกหนึ่งคนที่ต้องระวังคือหน้าแข้งผมนี่ไงเออโดนจนได้ โดนหลังเท้าครับเสียเปรียบ เพราะว่าเหลือลูกหนึ่งในมือต้องกัน จบ โอ้โห โมเมนตัมมาอยู่ทางคมหมดเลยตีรับสามอย่างเดียวสี่อย่างเดียวเลยคมเอ้ย เหรอ ตีรับตีรับหนึ่งอย่างเดียว อย่าดูนะ ดู อีซ้ายเหมือนกันคนนี้โดนไม่โดนโดนไม่โดนลอยลูกมาปังโดนครับสองแต้ม ยันครับ เตรียมตัวลอยลูกมาลูกนี้ปังโดนครับ เตรียมตีครับลูกนี้ตีถูก ป้าแต๋วได้เปรียบเลยตอนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยส่งมาทาง ป้าโดนลูกนี้จะได้เปรียบครับตีไม่โดนจะกดดันตัวเองไม่โดนครับ ตี เสียน้อยหรืออาจจะได้แต้มไม่แน่ใจดูนะครับ โอเค จะดูว่ามันจะออกกี่ลูกตียัดอัดล่าง ปักอ่านไม่ตายไอ้ต้องตีรับสองอย่างเดียวตอนนี้ ดูเวียงลูกมาปังลุงทันตีหลุยครับลูกนี้ ดูดาบสองครับซ้ำปังหลุยสองลูกครับตีถูกก็ยังอยู่ในเกมอยู่ครับถ้าตีผิดจะเสียเปรียบตีถูกครับ ทันตีถูกต้องตีครับ คมลอยมาปังไม่ตายครับตอนนี้เสียเปรียบเยอะเลย โอ้โอ้ไม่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 หรือจะตีลายไม่แน่ใจครับ โอ้เน้นเข้าเอา ได้สองแล้วครับ สงสัยพี่สายันไม่ตีละ ตีอย่างเดียวครับ ปัง ตีสวยครับทันจะเข้ามาตีครับเยี่ยมเบี่ยงสุดแรงเกิดปังโดนครับ ต่อตี ลบ ต่อเตรียมตีวง ปัง ตี สาม ได้
กับพี่แตน จ้ะ
อันนี้ก็
โอ้ทีมรถแข่งนี่ว่าน้องแตนน้องตุ๊ก
สุดยอดนี้ต่อเตรียมตัวตีจอดครับ โดยวุฒิครับ
ตีอะไรเขากี่ใบ มันตีอ่ะ
โอ้โหลูกนี้มันตีอร่อยติดครับลูกหนึ่ง วุฒิเตรียมตีลูกนี้ ตีโดนได้แต้มโอ้ยลูกนี้มันตีสวย อร่อยติดครับลูกหนึ่ง วุฒิเตรียมตีลูกนี้ ตีโดนได้แต้มโอ้ยลูกนี้มันตีสวย
ตุ๊บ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 
จะดูต่อเข้านะครับลูกนี้เข้าได้ไม่ได้
สองสอง
ดูวุฒิขี้คุยขี้โม้ขี้โอขี้อวดตีลุย น่านกูว่าเลยอันนี้ตีอีกลูกหนึ่งก็ลุย อันนี้ไอต่อตีครับดูลูกลอยมาสวย ดีที่มันไม่ตีจอด